วิสาหกิจชุมชนแปลงใหญ่ผักตำบลท่ากระดาน มุ่งพัฒนาการบริหารจัดการสู่ผู้ประกอบการเกษตรอย่างยั่งยืน กลุ่มวิสาหกิจชุมชนแปลงใหญ่ผักตำบลท่ากระดาน ก่อตั้งขึ้นเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง เป็นกลุ่มที่มีจุดเด่นในด้านการลดต้นทุนการผลิต การเพิ่มปริมาณผลผลิต การรับรองมาตรฐาน การผลิตที่ปลอดภัย และการตลาด ด้วยสินค้าพืชผักของกลุ่มที่มีความหลากหลาย ประกอบกับแปลงของสมาชิกที่ได้รับรองมาตรฐานการปฏิบัติทางการเกษตรที่ดี ทำให้สามารถบริหารจัดการผลผลิตไปสู่การจำหน่ายผ่านห้างสรรพสินค้า และมีตลาดที่แน่นอน ซึ่งเป็นความภาคภูมิใจของกลุ่ม ทำให้ผักพื้นบ้านสามารถไปจำหน่ายในตลาดโมเดิร์นเทรด ช่วยสร้างรายได้ให้แก่เกษตรกรในพื้นที่ได้เป็นอย่างดี โดยกลุ่มได้รับการคัดเลือกจากจังหวัดฉะเชิงเทราให้เป็นวิสาหกิจชุมชนดีเด่นระดับจังหวัด ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ซึ่งจัดเป็นวิสาหกิจชุมชนที่มีการบริหารจัดการที่ดี มีแนวโน้มการพัฒนาที่ยั่งยืน สามารถเป็นตัวอย่างและต้นแบบสำหรับวิสาหกิจชุมชนอื่นได้ ในวันที่ ยี่สิบสาม สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า กลุ่มวิสาหกิจชุมชนแปลงใหญ่ผักตำบลท่ากระดาน อำเภอสนามชัยเขต จังหวัดฉะเชิงเทรา เข้ารับการพิจารณาคัดเลือกวิสาหกิจชุมชนดีเด่น ระดับเขต ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จากคณะทำงานการประกวดวิสาหกิจชุมชนดีเด่น ระดับเขต ประกอบด้วยผู้แทน จากหน่วยงานที่มีบทบาทสำคัญต่อการพัฒนากลุ่มวิสาหกิจชุมชนของภาคตะวันออก นำโดยนางสาววรนุชสีแดง ผู้อำนวยการกลุ่มส่งเสริมและพัฒนาการผลิต รักษาราชการแทนผู้อำนวยการสำนักงานส่งเสริมและพัฒนาการเกษตรที่ สาม จังหวัดระยอง โดยกลุ่มได้นำเสนอข้อมูล และได้รับข้อเสนอแนะเพิ่มเติม ด้านการบริหารจัดการกลุ่ม ในรูปแบบวิสาหกิจชุมชน ตามหลักเกณฑ์การพิจารณา ประกอบด้วย ความคิดริเริ่ม ความสามารถในการบริหารจัดการและจัดการสถาบัน บทบาท และความมีส่วนร่วมของสมาชิกต่อสถาบัน ความมั่นคงและฐานะทางเศรษฐกิจของสถาบัน การทำกิจกรรมด้านสวัสดิการชุมชน สาธารณประโยชน์ และการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม จากการแลกเปลี่ยนองค์ความรู้ และข้อเสนอแนะที่เป็นประโยชน์จากคณะทำงานการประกวดวิสาหกิจชุมชนดีเด่นระดับเขต ซึ่งเป็นผู้ที่มีความรู้และประสบการณ์ ประกอบกับการสนับสนุนจากหน่วยงานในสังกัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ และหน่วยงานภาคีที่เข้ามาสนับสนุน จะเป็นส่วนสำคัญที่ช่วยผลักดันให้กลุ่ม เกิดแนวคิด มีการพัฒนาอย่างต่อเนื่อง ตลอดจนเป็นผู้ประกอบการเกษตรที่มีความเข้มแข็งและยั่งยืน